มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยอยากยอมรับกับตัวเอง คือบางครั้งเราไม่ได้เจ็บเพราะเหตุการณ์นั้นแล้ว แต่เราเจ็บเพราะเรายังแบกมันไว้ในใจ เราจำคำพูดนั้นได้ จำสายตาคู่นั้นได้ จำความรู้สึกวันที่ถูกทำร้ายได้ ทั้งที่เรื่องมันผ่านไปนานแล้ว แต่ทุกครั้งที่นึกถึง ใจเรายังตึง ยังหนัก เหมือนมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน หลายคนคิดว่า ถ้าให้อภัย แปลว่าเรายอมรับว่าเขาไม่ผิด แปลว่าเรายอมแพ้ หรือแปลว่าเราดูอ่อนแอ แต่ความจริงคือ การให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อเขาเลย มันทำเพื่อให้ใจของเราไม่ต้องแบกเรื่องนั้นต่อไป การให้อภัยไม่ใช่การลบความจริง ไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เขาทำไม่เป็นไร แต่คือการบอกกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า ฉันจะไม่ให้ความเจ็บนี้มาควบคุมชีวิตฉันอีก บางคนยังให้อภัยไม่ได้ ไม่ใช่เพราะใจแคบ แต่เพราะใจมันเจ็บจริง และนั่นไม่ใช่ความผิด ถ้าวันนี้ใจยังไม่พร้อมจะให้อภัยใคร ไม่เป็นไรเลย เราไม่จำเป็นต้องฝืน ไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องทำให้ใครพอใจ สิ่งที่ทำได้ก่อนคือการวางความคาดหวัง วางความคาดหวังว่า เขาจะต้องสำนึก เขาจะต้องเปลี่ยน เขาจะต้องเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น เพราะยิ่งเราคาดหวัง เรายิ่งผูกใจไว้กับเขา โดยที่เขาอาจไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่คนที่เหนื่อยคือเรา การวางความคาดหวังไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับความจริงว่า เราไม่สามารถควบคุมใครได้ นอกจากใจของเราเอง เมื่อเราค่อยๆวาง ใจจะเริ่มหายตึง หายเกร็ง หายเผลอเอาอดีตมาทำร้ายตัวเองซ้ำๆ แล้ววันหนึ่ง โดยไม่รู้ตัว การให้อภัยจะค่อยๆเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่เพราะเขาดีขึ้น แต่เพราะใจเราแข็งแรงขึ้น การให้อภัยไม่ง่าย มันต้องใช้ความกล้า ต้องใช้ความเมตตา และต้องใช้ความซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือใจที่เบา คือพื้นที่ว่างให้ความสงบ และคือพลังที่จะใช้ชีวิตต่อ โดยไม่ถูกอดีตดึงรั้ง ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะใจของเราสมควรได้พัก และเมื่อใจเบาลง ชีวิตจะไม่ต้องฝืน ไม่ต้องหนัก ไม่ต้องแข็งกระด้างเหมือนเดิม เมื่อใจเบา ชีวิตก็เบาสว่าง นี่แหละ คือบุญผาสุข